มื้อนี้หอบเงินล้านมาซื้อทองคำเกาหลีค่ะพี่น้อง ขับรถมาจากบ้านประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เข้ามาในตัวเมืองโซลค่ะ เป็นย่านทองถูกในประเทศเกาหลี ถ้าเทียบกับเมืองไทยนะคะ แถวนี้ก็น่าจะเป็นแถวเยาวราชค่ะ เดี๋ยวสิมีคนว่าอวดรวยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเงินที่เฮาหอบมาเนี่ยเป็นเงินล้านวอนนะคะ บ่แม่นล้านบาท ตอนนี้ราคาทองคำก็ขึ้นมาหลายแฮงนะคะทุกคน บ่ว่าราคาทองจะขึ้นหรือว่าจะลงเนี่ย พัชซื้อเก็บไว้ตลอดค่ะ พัชมาล่าสุดเมื่อเดือน 2 นะคะ ถ้าตอนนั้นพัชซื้อทองคำแท่ง 1 กิโลในราคา 70 ล้านวอน ผ่านมามื้อนี้แค่ 7 เดือน ถ้าพัชมาขายเนี่ย พัชจะได้กำไร 10 ล้านวอนเลยค่ะทุกคน มื้อนี้พัชได้โบนัสมาค่ะ พัชก็เลยอยากจะซื้อทองเก็บไว้ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าพัชบ่ได้เฮ็ดงาน เป็นแค่แม่ค้า เป็นหยังคือมีโบนัส แม่นค่ะ พัชเป็นแม่ค้าขายสินค้าของแบรนด์อีฟนะคะ แต่พัชได้โบนัสปีละสองเทื่อค่ะ พัชเรียนจบ ปวส นะคะ พัชเฮ็ดงานโรงงานอยู่ไทย พัชก็บ่เคยได้โบนัสค่ะ มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีเงินเดือน 4-5 หมื่นก็บ่เคยมีโบนัส แต่พอพัชมาเป็นแม่ค้านะคะ พัชได้โบนัสปีละสองเทื่อ แล้วแต่ละเทื่อบ่แม่นเงินน้อยๆพร้อมค่ะ ตัวแทนแบรนด์อีฟทุกคน บ่ว่าจะเป็นตัวแทนระดับน้อยๆ ยอดน้อยๆ หรือว่าแม่ทีมรายใหญ่นะคะ ทุกคนได้โบนัสหมดทุกคนค่ะ ได้น้อยได้หลายอยู่ที่ความขยันของแต่ละคน โบนัสที่ได้มานะคะ พัชก็แบ่งให้พ่อให้แม่คนละ 20,000 ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนซอยแพ็คของส่งของให้เฮาอยู่ไทย อีกส่วนหนึ่งพัชก็แบ่งไปลงทุนซื้อสินค้ามาขายต่อนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพัชก็ซื้อทองเก็บไว้ มื้อนี้ก็จัดไปเบาๆ 100 กรัมนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ มื้อใดเฮามีปัญหาต้องใช้เงิน เฮาก็เอามาขายก็ได้ แนมไปเห็นสร้อยงามๆค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากได้ ก็เลยขอโอป้านางซื้อให้นะคะ นางบอกว่าอยากได้ก็ซื้อเอาตั่ว เงินอยู่นำมึงเบิดว่าซั่น จัดไปอย่าให้เสียค่ะพี่น้อง